ตอนนี้ผมจะทำน้ำจิ้มแบบ ไงเป็นน้ำจิ้มแบบแกล้งน้องนะให้น้องกินกับมะม่วงครับ ผมจะใส่เกลือเข้าไปเยอะๆนะทุกคนนะแล้วก็น้ำปลาแบบเอาแบบให้มันเค็มมากๆนะทุกคนนะ แล้วก็เกลือนะทุกคนดูครับ นี่คือเกลือนะ เกลือครับดูครับ ผมจะใส่เกลือเข้าไปเยอะๆเลยครับทุกคนครับดูครับ ดูครับ โอเคครับ ต่อด้วยน้ำปลานะทุกคนนะ ใส่เข้าไปเยอะๆเลยครับ ใส่เข้าไปเยอะๆครับทุกคนครับน้ำปลา เอาเอาเลยเลย อืม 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 นี่นะทุกคนนะมันก็จะอร่อยนะใช่ไหม ครับทุกคนกราบสวัสดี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 ครับทุกคนครับ ตอนนี้พิมก็ลอยมาหาโคล่านะ ไม่รู้ว่าน้องอยู่ในบ้านหรือเปล่า นี่ผมก็เอามะม่วงมาฝากนะทุกคนนี่ครับ ผมเอามะม่วงมาฝากนะ เพราะว่าเห็นว่าน้อง เขาบ่นว่าอยากกินมะม่วงอยากกินส้มครับ ผมเลยเอามะม่วงมะม่วงมานะทุกคนมีสามลูกครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปแอบดูก่อนว่าน้องอยู่ข้างในไหมทุกคน นี่ไงทุกคน เขานอน
อะไรคุณพิมพ์
เขานอนอยู่นะทุกคน
ทำไมเนี่ยฮะ ทำไมมาไม่บอกเลย
พี่ซื้อมะม่วงมาฝากไง
ไม่ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
อ่า
เครียดแล้วไม่มีลมแล้วไม่คุย
เขาเครียด
ไม่ไม่
เขาโกรธนะทุกคนนะ
ไม่ไม่ไม่
อ่า ดูครับทุกคน คือว่า น้องโคล่าเขาเขาโกรธผมนะ เพราะว่าเขาให้ผมไปถ่ายเพลงให้แต่ว่าว่าผมไม่ทันไง เลื่อนมาสองครั้งแล้วนะแล้วเขาก็งอนครับทุกคนครับดูหน้าครับ
ไม่มอง ไม่อยากคุยกับพี่หรอก
ดูหน้าไม่น่าจะเครียดนะทุกคนนะ ดู นี่พี่เอามะม่วงมาฝากนะเห็นน้องชอบกินมะม่วงไง
เดี๋ยวมันไม่ชอบแล้ว
ฮะ นี่ไงทุกคน ไม่เห็นน้ำใจของของของพี่เลยนะนี่
ไม่เอา
เพราะว่ามะม่วงนี่นะพี่ไปขโมยอยู่ริมถนนมาให้น้องไง ดูสิความพี่ทุ่มเทนะพี่ปีนเอาอยู่อยู่ที่ต้นมะม่วงนะโคล่า เอาเอาไปกินเอาไปกิน
วันนี้ไม่กินมะม่วง
ทำเป็นงอนนะทุกคนนะดูครับดูหน้าครับ นี่ไง แล้วจะให้พี่ทำไงอ่ะก็พี่พี่ยังไม่ว่างไงเดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวออกไปถ่ายเดี๋ยวนี้เลยไหม
ไม่ไม่ถ่าย
ไม่ไปถ่ายเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวพี่ถ่ายให้เลยไหมไป
ไม่ไม่ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วงอนแล้ว
ไปไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไว้ไปถ่ายเพลงใหม่ไหม หรือพรุ่งนี้ พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไปทำงาน ไม่ทัน
ไม่รู้นะว่าจะงอนไปทำไมนะทุกคนนะ แล้วจะให้พี่ทำยังไงก็บอกมาเลยเออนี่เอากินมะม่วงซะเอา มะม่วงนะ เอากัดกินเลย กัดกิน นี่ไงทุกคนมะม่วงผมก็อุตส่าห์ไปขโมยมานะมาให้น้องก็ยังไม่กินไงทุกคน เสียน้ำใจจริงๆนะ อ๋อโอเค มันยังไม่มีแจ่วนะ แสดงว่าต้องต้องทำน้ำจิ้มน้ำแจ่วก่อนใช่ไหม แล้วก็กินนะ โอเคนะ
วันนี้กินไม่ได้
โอเค โอเคเดี๋ยวผมไปทำน้ำน้ำแจ่วให้น้องโคล่าก่อนนะ ที่จริงเขาก็ไม่งอนหรอกครับเขาทำเอานะใช่ไหม
งอนจริง
อ่านั่งรอนั่งรอเดี๋ยวพี่ไปทำน้ำน้ำจิ้มก่อนนะ ดูครับดูสภาพนะทุกคนนะ ดูครับ งอนเหมือนกับผู้สาวเลยนะ นี่แหละทุกคนผมว่านะ ผมไปทำอะไรผิดผมก็ไม่รู้ไงทุกคน เดี๋ยวผมทำน้ำน้ำจิ้มอร่อยอร่อยให้น้องโคล่ากินก่อนนะทุกคนนะเพราะว่าเขางอนไงตอนนี้นะ เขาให้ผมถ่ายเพลงให้แต่ผมไม่ถ่ายนะผมไม่ว่างไงสองครั้งแล้วเขาเขาก็งอนนะ โทรหาก็ไม่รับแชทหาก็ไม่ตอบเออ มาหาที่บ้านก็ทำเป็นงอนครับทุกคนครับอ่ะไม่เป็นไรมา ทำน้ำจิ้มมะม่วงให้น้องกินกันเพราะว่าเห็นน้องชอบกินมะม่วงไงทุกคน นะ ครับผมเดี๋ยวทีมล้างมะม่วงก่อนนะทุกคนนะ ต้องได้เอาใจน้องมันนิดนึงนะตอนนี้นะเขางอนไงทุกคน มะม่วงก็ขโมยมา <laughs> ปอกมะม่วงก่อนนะทุกคน นี่ครับ ทำเป็นงอนอยู่ด้านหลังนะทุกคน ปอกมะม่วงก่อนครับ วันนี้ก็จะทำน้ำน้ำจิ้มมะม่วงสูตรเด็ดนะทุกคนของ ของผมเองแหละครับเพราะว่า รอดูนะว่า จะ น้องโคล่าจะหายงอนไหมทุกคนเวลากินน้ำจิ้มของผมนะ น้ำจิ้มสูตรคุณพิมพ์นะทุกคน อร่อยนะวันนี้นะ นะทุกคน ผมปอกมะม่วงก่อนนะ เพราะว่า จะต้องกินคาเปลือก เรากินคาเปลือกไม่ได้นะ มันขมนะทุกคน กินสองลูกพอแล้ว เหลืออีกลูกหนึ่งผมก็จะเอากลับไง ทำเป็นงอนนะทุกคนนะ ไม่รู้จะงอนไปทำไมนะ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้น้องคืนแล้วครับทุกคน ส่วนน้องไปถ่ายก็ไม่ถ่ายไง เพราะว่าเขานัดผมตั้งแต่ อาทิตย์ก่อนนะ อาทิตย์อาทิตย์ผ่านมา เออ แต่ผมไม่ทันครับ วันจันทร์ว่าจะถ่ายก็ไม่ทัน เลื่อนมาวันพุธผมก็ไม่ทันไง พอผมนัดถ่ายคลิปเขาก็ไม่รับสายนะ เขางอนครับ เขาเครียดนะทุกคน เครียดให้ผมครับ ส่งข้อความมาหาก็ไม่อ่านแต่ไม่ตอบนะ งอนเหมือนผู้สาวเลยทุกคน เหมือนผู้บ่าวกับผู้สาวเลยนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าเขาจะงอนไปทำไมนักหนาครับ เดี๋ยวได้ได้ได้ซิมน้ำจิ้มของผมแล้วเขาก็คงจะดีใจแล้วนะทุกคนนะ เอ้ยน้ำจิ้มผมมันมีสูตรแบบพิเศษไง น้องกินน้องต้องร้องว้าว รับรองเลยร้องว้าว โอเคสองลูกพอครับ กินเยอะ กินเยอะมันก็เปลืองนะ ผมอีกลูกหนึ่งผมก็จะเอากลับบ้าน ล้างก่อนทุกคน อ้าว ดูครับทุกคนครับ ดูนะ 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 โคล่านะ โคล่า เดี๋ยวผมก็จะซอยก่อนนะทุกคน ผ่าเป็นแบบบางๆครับ เวลาเราคุยน้ำน้ำน้ำแจ่วนะ มันมันจะได้เยอะๆไง มะม่วงเนี่ยอร่อยนะทุกคนนะ เอารู้ได้ไงครับ ไปขโมยของเขามาไง หยอกหยอกหยอก ตัวนี้เขาเรียกว่ามะมะม่วงแก้วหัวหลุบนะทุกคน มะม่วงแก้วหัวหลุบ เดี๋ยวรอน้องน้องงอนไปละครับ เดี๋ยวเจอ น้ำจิ้มสูตรเด็ดของผมเขาก็จะโอเคละ นี่ครับ มะม่วงก็เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมก็จะทำน้ำจิ้มก่อนนะทุกคนนะ น้ำจิ้มก็โอ้โหบอกเลยว่าสุดยอดครับทุกคนครับ ครับทุกคนตอนนี้พิมพ์ก็รู้แล้วนะ พิมพ์จะทำวางแผนแกล้งน้องโคล่าเข้าไปอีกนะทุกคนนะ ให้น้อง โกรธผมอย่างหนักนะ ตอนนี้ผมจะทำน้ำจิ้มแบบ ไงเป็นน้ำจิ้มแบบแกล้งน้องนะให้น้องกินกับมะม่วงครับ ผมจะใส่เกลือเข้าไปเยอะๆนะทุกคนนะแล้วก็น้ำปลาแบบเอาแบบให้มันเค็มมากๆนะทุกคนนะ แกล้งน้องเอาจนน้อง <laughs> อย่าว่าพิมพ์นะครับ เพราะว่าจะทำให้น้องแบบร้องว้าว โอเคครับเดี๋ยวพิมพ์น้ำทำน้ำจิ้มก่อนนะทุกคนนะแต่พิมพ์จะทำสองสูตรนะสูตรหนึ่งจะใส่เกลือเยอะๆแล้วอีกสูตรหนึ่งก็จะทำปกติครับทุกคนครับโอเคครับ เป็นสองสูตรนะทุกคนนะ นี่ครับ นี่ครับทุกคน น้ำจิ้มก็เราจะใช้น้ำปลาร้านะ ของแม่พิมพ์แม่อีพิมพ์โอ้โหของคุณพิมพ์รีพายนะทุกคนนะเน็ตไอดอลไอดอลของผมเลยครับ นี่ครับ หอมมากนะทุกคนนะ โอเคครับ น้ำตาลครับผงชูรสนิดหนึ่งนะทุกคน ใส่ผงชูรสนิดหนึ่งครับ แล้วก็น้ำตาลทราย น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายแล้วก็ อีกถ้วยหนึ่งผมก็จะไม่ใส่นะทุกคนนะ ใส่แค่ผงชูรสนิดหน่อยครับแล้วก็เกลือนะทุกคนดูครับ นี่คือเกลือนะ เกลือครับดูครับ ผมจะใส่เกลือเข้าไปเยอะๆเลยครับทุกคนครับดูครับ ดูครับ โอเคครับ แล้วก็ ต่อด้วยน้ำปลานะทุกคนนะ ใส่เข้าไปเยอะๆเลยครับ ใส่เข้าไปเยอะๆครับทุกคนครับน้ำปลา นี่ครับทุกคนครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่พริกแล้วก็ใส่กระเทียมนะทุกคนนะ ตัวนี้คือสูตรที่มีเกลือเยอะๆนะ ตัวนี้คือไม่มีเกลือครับทุกคนครับปรุงปกตินะแล้วเราก็ใส่กระเทียมนะทุกคนนะใส่กระเทียมเข้าไปครับใส่กระเทียมเข้าไปให้มันหอมนะทุกคน กระเทียมซอยนี่แหละครับ ใส่ลงไปแบบปกติเลยนะทุกคนนะใส่ปกติเลย แล้วก็อีกถ้วยนะทุกคนนะ ถ้วยที่มีเกลือเยอะๆนะทุกคนนะ เดี๋ยวพิมพ์ว่าพิมพ์เปลี่ยนถ้วยเปลี่ยนจานดีกว่านะ ผมขอเปลี่ยนตัวนี้นะทุกคนนะเพราะว่ามันเหมือนกันไงกลัวผมก็จะหลงกินไปด้วย ตัวที่เค็มๆนะผมจะใส่ ใส่ตัวนี้ นี่ครับ ดูเกลือครับทุกคน เสียดายเกลือนะ โอเคครับ แล้วเราก็ใส่ แล้วเราก็ใส่กระเทียมครับ ใส่กระเทียมลงไปเลยนะทุกคนนะ กระเทียมลงไปแล้วก็เดี๋ยวผมหาพริกก่อนนะ ใส่พริกลงไปด้วย เฮ้ย เดี๋ยวผมขอซิมตัวนี้ก่อน อือหือ สุดยอดครับ ส่วนตัวนี้ผมไม่ซิมแล้วนะ ผมจะเอาไว้ให้น้องโคล่าครับ เดี๋ยวคนให้เกลือมันละลายก่อนนะ นี่ครับ โอเค เสร็จแล้วครับทุกคนครับ ผมให้ดูนะ นี่ครับ ตัวถ้วยนี้นะ จานนี้ก็คือตัวที่มันมีเกลือนะทุกคนนะ ให้คนดูเกลือนะ เกลือมันยังไม่ละลายก็มีทุกคน ส่วนตัวนี้ก็เป็น น้ำจิ้มแบบปกตินะทุกคน โอเคครับ จัดไปครับทุกคนครับ รอดูนะ รอดู action ของโคล่านะว่าเขาจะเป็นไงเวลาโดน น้ำจิ้มสูตรเด็ดของผมครับ อย่าลืมถ้าว่าชอบคลิปนี้นะ กดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยครับ เดี๋ยวผมจะมาแกล้งน้องเป็นประจำนะทุกคนนะ ไปกันเลยครับผม นี่ครับทุกคนมาแล้วครับ มะม่วงนะ ตัวนี้ก็คือตัวที่มันเค็มๆนะทุกคนนะ ตัวที่มันเค็มๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปเรียกน้องโคล่ามากินส้มก่อนนะทุกคนนะ กินมะม่วงก่อนนะ กินส้มไป พี่ทำส้มให้ มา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  นี่นะทุกคน งอนเหมือนกับ ยังเป็นเด็กนะทุกคนนะ ดูครับ รีบมา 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 นี่ดูสิ พี่ทำไว้นะ มันน่าอร่อยมากนะโคล่า ดูสิ พี่ทำแจ่วสองสูตรนะ ไปนั่งไปนั่งนั่ง เดี๋ยวพี่ดูมุมกล้องก่อนไว้ นั่งตรงนั้นนะ ลองนั่งดูหัวจะขาดไหม โอเค เดี๋ยวพี่ มาทุกคน ตอนนี้ก็น้องโคล่าเขา มานั่งกินส้มแล้วนะ ดูสิครับ ดูสีหน้านะ งอนจริงใช่ไหมโคล่า ให้พี่ป้อนไหมมา พี่ป้อนก็ได้นะ นี่ครับ น่าทานไหมครับ สองสูตรนะ มีเผ็ดแล้วก็ไม่เผ็ดครับ เดี๋ยวผมจะขอขอป้อนน้องนะทุกคนนะ เพื่อจะให้น้องเขาหายงอนไง นี่ครับ น้องชอบกินเปรี้ยวนะ เดี๋ยวผมก็จะป้อนน้องนะทุกคน งอนนะทุกคนนะ โอเคครับ อ่ะ พี่เอาให้คำโตๆเลยนะ เพื่อจะให้เขาหายงอนไงทุกคน เอา กิน
ไม่ชอบ
โอ้ย กิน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 
ไม่ ไม่กิน
กิน อ่ากินกินกิน อ่าคำเดียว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  ไงกลืนน้ำลายนะกดดูคอนะ เอาเอาเลยเลย อืม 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 นี่นะทุกคนนะมันก็จะอร่อยนะใช่ไหม เพราะว่าสูตรของผมมันก็ <laughs> เอาโคล่าเป็นไง อร่อยใช่ไหมดูครับ น้องอร่อยนะผมว่านะดูสิ <laughs> นี่ไง นี่ไงดูครับน้องปลื้มนะทุกคนนะดูครับน้ำตาแตกเลยครับทุกคนครับดูครับ ดูสินี่ไงดูสีหน้าน้องนะน้องคงจะปลื้มนะที่ว่าผมทำ มะม่วงให้กินไงวันนี้ใช่ไหม
ไม่ ไม่
นี่ทุกคนน้องก็ขำแล้วไงทุกคนดูครับ
ไม่ เค็มมาก ใส่ปลาแดก
เป็นไงโคล่าอร่อยไหม พี่บอกแล้วไงว่าสูตรของพี่มันพิเศษนะเพราะว่าพี่ดำให้แค่น้อง
มาแกล้งกันอีกแล้วใช่ไหม ยังไม่เข็ดใช่ไหม
เดี๋ยวถามก่อนเป็นไงซีมคำแรกอร่อยไหม
ทุกคน
พูด
มันเค็มมากทุกคน
อ้าวเค็มได้ไงพี่ทำก็ปกตินะ อ้าวแล้วลองซีมตัวนี้ดูสิ เอา ซีมดู ชิมดูว่ามันจะเหมือนกันไหมเอา เป็นไง
ไม่เหมือนตัวนี้อร่อยกว่า
นะ <laughs> โอ้ พี่หลงครับ น้องโคล่าตตัวนี้พี่ใส่เกลือเข้าไปเยอะนะ พี่ใส่เกลือ อ๋อเกลือมันเยอะเกินไปนะน้องโคล่านะน้องกินตัวนี้ดีกว่านะเพราะว่าพี่ก็เป็นห่วงน้องไงเอากินตัวนี้ดีกว่าเนาะตัวนี้ไม่กินแล้วเพราะว่ามันมันมีเกลือเยอะพี่ลืมเอาเอาทิ้งไง ฮะน้องกินตัวนี้นะโอเคไหม นี่นะทุกคนนะน้องโคล่าเขาก็หายงอนแล้วนะหลังจากที่เขาได้กินมะม่วงของผมไงใช่ไหม
นี่ ไม่ไหวจริง
ผมผมก็น้ำตาแตกนะทุกคนนะเพราะว่าผมก็ไม่รู้ไงว่า ว่ามันจะเค็มขนาดนี้นะใช่ไหมโคล่าเดี๋ยวพี่พี่ขอซิม พี่ก็ยังไม่ได้ซิมนะ
ๆอ่ะ
ใช่พี่ก็ใส่เกลือแล้วก็ใส่น้ำปลาใส่เกลือใส่น้ำปลาแบบ
ปรุงแล้วไม่ชิม
ใช่ พี่ปรุงแบบอะไรอะ แบบด้วยความมั่นใจไง ดูครับ อือหือ
อ่ะ
กินไม่ได้ครับทุกคนครับเค็มมากตัวนี้ผมก็ไม่กินแล้วเพราะว่ามันเค็มไง <laughs> นี่ไงเขาไม่ให้ผมกินแล้วครับ เขาก็ยังงอนอยู่นะทุกคนนะไม่ได้ไม่ไม่เป็นไรผมกินมะม่วงแค่มะม่วงก็ได้ครับ งอน
งอนก็ได้ผมไม่ง้อ
เอออร่อยไหมมะม่วงพี่ไปขโมยมานะ
อร่อยอร่อย
ใช่แบบพี่แบบโคตรตั้งใจเลยโคล่าไปขโมยมะม่วงเขามาแล้วมาให้น้องกินนะ บอกว่ากลัวน้องจะไม่มีมะม่วงกินนะ นี่ครับ อืม อันนี้อร่อยนะทุกคนนะ เนาะ อร่อยมาก
เมื่อกี้ทำอะไรแกล้งผมเหรอ
<laughs>
ทำไมมันมันทำไมมันเค็มมาก
ไม่ได้แกล้ง
ไอ้จานนั้นอะ
คือ พี่นะทำอิฐพี่กะว่าจะทำตัวนี้เป็นสูตรพิเศษตัวนี้เป็นแบบสูตรทั่วไปไง แล้วพี่ก็เลยว่าหลงใส่เกลือเยอะเกินไปแล้วก็มีน้ำปลาด้วย เดี๋ยวไม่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 พูดแล้วกันให้โคล่าไปดูคลิปย้อนหลังเอา
นี่ทุกคนครับ ใครจะกินได้ครับ ผมคิดว่าปลาแดกเป็นถ้วยนะ
ที่จริงมันมีเกลืออยู่ข้างล่างเลย
โอ้ทุกคนเม็ดเกลือ เม็ดเกลือเป็นขยงทุกคน นี่มันแกล้งกันชัดๆนี่
ไม่อยากให้น้องมีรอยยิ้มไงแบบน้องก็เครียดมาหลายวันแล้วใช่ไหม วันนี้พี่ก็มาเซอร์ไพรส์ครับ
ที่จริงนะพี่พิมพ์นะผมโทรไปวันนั้นนะบอกให้พี่มาถ่ายงานให้
นะ อืมอืมอ่ะพูดมาพูดมา
ถ่าย เอ็ม วี ให้พี่ก็ไม่ว่างไม่ว่างบอกว่าพี่ไม่ว่างติดงานติดงาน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 ตลอด ทำไมอ่ะ
อ๋อก็พี่ ไปหาหาหากินไงโคล่า หาปูหาปลากิน
ว่างเพื่อนน้องสักวันไม่ได้เหรอ
ได้ได้ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายให้เลยนะ เพลงใหม่ชื่อเพลงอะไร
หวนคืนมาครับ
หืม
หวนคืนมา
หวนคืนมา
ใช่
เดี๋ยวร้องร้องเป็นแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มนิดนึงได้ไหมแบบร้องแบบให้มันเป็นน้ำจิ้มแบบเค็มๆแบบนี้
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> นิดหน่อยนิดหน่อย เอฟ ซี ได้ได้ฟังนิดหน่อย โอเคเพราะมากครับทุกคนครับ
อ่ะ
เป็นเพลงที่เพราะอ่ายังไม่ได้ร้องใช่ไหมนี่ไงโคล่าเขาก็ไม่รับมุกนะเขาอ่าวอย่างเดียว
ร้องอยู่ในใจแล้ว ที่จริงร้องอยู่ในใจแล้ว
<laughs> อ่านิดนึงนิดนึงนิดนึง
ผมจะร้องนะ
อ่าฮะ โอเคครับทุกคนครับแค่นี้นะวันนี้ก็
อ่ะ
อ่าร้อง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 จริงเลยร้องจริงเลยนิดหน่อยนิดหน่อย
ผมจะร้องนะ
อือฮึ นี่ไง น้องเขาร้องอยู่ในใจนะคนนะรอถ้าติดตามนะเพลงหวนคืนมาใช่ไหม
ใช่ครับอืมผมร้องอยู่ในใจ
ผมว่า พี่ว่าเขาคงจะไม่หวนคืนมาแล้วแหละ
อ่ะทำไมเขาไปไปเลยใช่ไหม
ใช่เขาไปไปเลยไงก็ดูสิใช่ไปเลย
ไปเลยไหม ไปเลยไปเลยมันก็อยู่ฝั่งไทยไง
ไปอุดรไหม
โอ้โห
หรือจะไปกรุงเทพ
<laughs> ไม่เอางั้นไปเลยดีกว่า
นี่ไงทุกคนก็ก็สมแล้วนะที่ว่าเขาทิ้งโคล่าไปนะ หวนคืนมาอะไรนะชื่อเพลง
หวนคืนมา
หวนคืนมาเขา
เฉย
เขาคงจะไม่มาแล้วครับโคล่าก็ดูโคล่าสิไม่ไม่หล่อไม่หล่อเท่าไหร่นะไม่หล่อเท่าพี่ไง
ๆอ่ะ
ถ้าหล่อเท่าพี่ก็พี่ก็ว่ามัน เขาคงจะกลับมานะแต่โคล่าไม่หล่อไง
โคล่าไม่หล่อแต่โคล่าน่ารักครับ
ใช่ นะ เออนะโคล่าเนี่ยก็เหมือนกับอาตีน้อยนะทุกคนนะ อาตีน้อยๆอ่ะ
ตีใหญ่ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่
สักวันผมต้องเป็นตีใหญ่ให้ได้นะ
ใหญ่ใหญ่ต้องเป็นพี่ต้องเป็นพี่
อืม
พี่นี่เป็นเป็นเขมรใหญ่
อืม
นี่นะน้องก็หายโกรธผมแล้วนะทุกคนนะเพราะว่าทำน้ำจิ้มสูตรเด็ดให้เขากินไง ตอนเขาซิมนะทุกคนนะเขาน้ำตาแตกนะแบบเขาเขาปลื้มไงเขาปลื้มแบบสูตรสูตรน้ำจิ้มของพิมพ์ไงทุกคนแบบว่ามันอร่อยนะใช่ไหมโคล่าดูสิ
อร่อยบ้าบออะไรเค็มมากพี่
ดูสิ ฮะ
มันเค็มอ่ะ
ไม่ไม่เค็มไม่เค็มไม่เค็ม พี่ว่ามันอร่อยนะแต่ว่าแต่ว่าโคล่ากินแล้วโคล่าทำทำให้มันเค็มไงโคล่าไม่ต้องกินให้มันเค็มสิโคล่าก็กินแบบให้มันจืดๆไง
อืมใครจะบังคับรสชาติได้
นี่เป็น ไม่พี่มีวิธีนะไม่เชื่อโคล่าลองดู
ไม่เชื่อพี่พี่ลองกินก่อนเออเออลองลองอ่ะลองไม่ไม่ไม่
ใช่ใช่ ใช่โคล่าลองดูเดี๋ยวพี่จะบอกสูตรนะว่ากินยังไงให้ให้มันจืดเวลาเรากินเกลือ
อ่ะพอเถอะพอเถอะ พอแล้วผมพอ
โอเคครับผมแค่นี้นะวันนี้ก็โคล่าเขาก็หายโกรธแล้วใช่ไหมโคล่าบอกหน่อย
หายแล้วครับ
นี่นี่ไงง่ายๆนะทุกคนนะถ้าโคล่าเขาโกรธนะ
พี่พิมพ์รู้ใจมากเลยที่เอามะม่วงมาให้
อือฮึ ไม่ได้เอาพี่ขโมยมา
เออขโมยมา
อ่านี่ไง
ทำไมชั่วจังพี่
<laughs> ชอบใจ
ขโมยของเขามา
แต่ทำไมโคล่าถึงกินโคล่าก็ชั่วนะเนี่ย
อืม
ชั่วนี่แปลว่าอะไรนะ
ชั่ว
ไม่ดีไม่ดีเออ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับทุกคนครับเป็นคอนเทนต์นะทุกคนนะ
ชั่วแปลว่าแปลว่าถูกต้อง
อ่าฮะ มะม่วงก็พิมพ์ก็เอามาจากบ้านแหละครับเพราะว่ามีมะม่วงสองต้นนะอยู่หลังบ้านหนึ่งต้นแล้วก็หน้าบ้านหนึ่งต้นครับ เป็นไง
เกลี้ยงเลย
มีสองรสชาตินะมะม่วงต้นหนึ่งก็จะส้มนะต้นหนึ่งก็จะหวานนะ อืม โอเค วันนี้ก็ขอบคุณโคล่านะที่ว่าไม่ไม่โกรธพี่แล้วครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ก็จะถ่ายเพลงให้นะ
ครับผม
ลืมครับฝากฝาก เอฟ ซี โคล่าหน่อยดิ
ครับผม
ไปติดตามช่องพี่หน่อย
งั้นผมขอฝากทุกคนนะครับ ไปติดตามผลงานเพลงใหม่ของผมแล้วกันนะครับ
<laughs> อ๋อฝากเพลงก่อนฝากเพลงก่อนแล้วค่อยฝากช่องของพี่ใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
อ่า อ่าโอเคโอเค
รอติดตามผลงานเพลงใหม่ของผมชื่อว่าเพลงหวนคืนมาครับผมเป็นเพลงย้อนยุคเหมือนเดิม
อ่าฮะ
แต่ว่าย้อนยุคตัวนี้จะมีฉากอารมณ์
อือฮึ
ทุกๆรูปแบบนะครับผมเข้ามากระทบกันแล้วก็มีหลายนักแสดง
ครับผม ครับ
ที่มาแสดงเป็นเรื่องราวนะครับที่สมจริง
อ่าฮะแล้ว
นะครับก็ต่อไปก็ขอฝากฝากช่องผมด้วยเหมือนกันนะครับโคล่าโคล่าอาติเล็กเปลี่ยนชื่อช่องแล้ว
อืม อ๋อครับ อ๋อเป็นอาติเล็กแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคโอเคนะ
ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นอาติเล็กเพราะว่ามีอ่าหลายคนที่เขาเรียกว่าอาติอาติแล้วก็ตาตีด้วย
ตาตีบเออที่ลาวเขาเรียกว่าตาตีบใช่ไหมที่ไทยเรียกว่าตาตีใช่ไหม
ตาตีป่ะไทยไทย ใช่
ตาตีบตีบนะ
เราก็เลยเอาชื่อว่าอาตีน้อยครับผม
อ๋อน่ารักนะซื่อน่ารักนะแต่ว่าไม่หล่อเลย
ไม่หล่อนั่นแหละน่ารัก
นะ อืม โอเคนะวันนี้ก็ขอบคุณโคล่านะที่ว่าฝากซอกฝากซ่องให้พี่นะ
ครับครับอ๋อเดี๋ยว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 ยังไม่ได้ฝากยังยังยังแล้วก็ต่อไปนะครับทุกคนขอฝากช่องพี่พิมพ์ด้วยนะครับคือคุณพิมพ์นะครับ
ฝากแล้วใช่ไหม ครับผม
บ้าฮา
ครับผม
นะทุกคนฝากติดตามช่องแล้วก็ ฝากสนับสนุนพวกเราด้วยนะครับทุกคนครับผมจะทำออกมาให้มันดีที่สุดนะครับผม
ครับผม ครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้คุณพิมพ์นะครับอ่าพูดกับ เอฟ ซี เลยครับผม
ครับผมแล้วก็ก่อนจะจากกันนะวันนี้พิมพ์แล้วกับน้องโคล่าก็ไม่โกรธแล้วนะ ดีกันแล้วนะทุกคนดูนะ
ครับ
ดูหน้าสิดีแล้วยิ้มหน่อยยิ้มแบบหวานๆไงโคล่า ยิ้มเวลาโคล่ายิ้มโคล่าต้องลืมตาสิไม่ต้องหลับตา เออ <laughs> โอเคครับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆครับทุกคนครับเพราะว่า นานๆทีก็ได้มาหาน้องนะเพราะว่าน้องโกรธมาหลายวันแล้วไง สี่ห้าวันแล้วมั้ง ไม่ถึงอ่ะสี่วันประมาณสี่วันครับ วันนี้ผมก็ทำสำเร็จแล้วนะต่อไปเดี๋ยวก็จะหาเวลามาถ่ายคลิปกับน้องโคล่าเยอะนะได้ไหมถ้าพี่ออกมาหาได้ไหม
ได้
เออได้แต่ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือมาด้วยใช่ไหม
<coughs> ใช่ใช่
อ๋อโอเค
มีไม่ใช่ก็ช็อกโกแลต
โอเคเอาช็อกโกแลต
ไม่ชัดก็ก็น้ำน้ำปั่นอะไรอะไรสักอย่าง
<laughs> น้ำเปล่าไม่ได้เลยไหม
ไม่ไม่ได้น้ำเปล่ามีแล้ว
โห ช็อกโกแลตพี่ยังไม่ได้กินเลยนะ
<chuckles>
<laughs> โอเคได้ได้ได้ครับผมวันนี้ก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ว่าเข้ามากดอ่า
ครับผม
subscribe แล้วก็คอมเมนต์แล้วก็มาดูคลิปของพวกเราจนจบนะขอบพระคุณมากๆครับผมบ๊ายบายครับรอดูครับคลิปต่อไปเดี๋ยวพิมพ์จะมาจัดอ่าคอนเทนต์แกล้งใครอีกรอดูครับผมบ๊ายบายครับ